สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ก็มาจัดผลไม้นะคะ จัดออเดอร์ผลไม้ของคุณแม่แอนนะคะ20 ตะกร้านะคะ ก็กราบขอบพระคุณคุณแม่แอนนะคะ เป็นอย่างสูงนะคะที่ จัดป้อนผลไม้เสริมให้กับพลายห่อเงิน เมื่อวานเนาะก็จัดมาจัดป้อนวันนี้นะคะ20 ตะกร้านะคะ คุณแม่จ๋าก็ กราบขอบพระคุณคุณแม่แอนเป็นอย่างสูงนะคะ ก็ขอให้คุณแม่นะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อายุมั่นขวัญยืนนะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บร่ำร่ำรวยรวยเงินทองไหลมาเทมานะคะทำกิจการค้าขายหรือว่าทำกิจการอะไรก็ขอให้รุ่งเรืองตลอดไปเลยนะคะ ขอให้ รวยร้อยเท่าพันเท่าเลยนะคะ คุณแม่จ๋าปราศจากสิ่ง นะสาธุบุญกับคุณแม่แอนนะคะ ที่เข้ามาเมตตาป้อนผลไม้เสริมให้กับนมพลายห่อเงินในวันนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ควานก็ขออนุญาตจัดป้อนผลไม้ให้กับพลายห่อเงินนะคะ รวมกันเลยนะคะคุณแม่จ๋า2 ตะกร้าค่ะ4 ตะกร้าค่ะ5 ตะกร้าค่ะ6 ตะกร้าค่ะ ไหนเนาะ นี่นะคะ20 ตะกร้านะคะ เต็มตะกร้าเต็มเข่งเลยนะคะ ก็จัดผลไม้ให้กับพลายห่อเงินนะคะ เดี๋ยวเด้อนะคะแม่ควานทำคนเดียวเนาะ แม่ควานทำคนเดียวนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะเอาผลไม้ให้กับพลายห่อเงินนะคะ จัดป้อนผลไม้ให้กับพลายห่อเงินแล้วนะคะ จัดออเดอร์ผลไม้ให้กับคุณแม่แอนนะคะ20ตะกร้านะคะ ก็ ห่อเงินได้ทานผลไม้แล้วนะคะ ของขวัญก็ขออนุญาตจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ